FM 105 Smile Thailand
ส่วนสวสมชายชี้พิธาก้าวไกลสุ่มเสี่ยงถูกร้องยุบพรรคไทยโพสต์กล่าวเอาเจ้าตัวมากล่าวเลยสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง FM 105ทุกท่านครับ
ครับ
ไม่ได้ชี้ว่าเขาจะยุบพรรค
<laughs> ไทยโพสต์พลาด
เอาตรงๆนะเนี่ยเวลาพาดหัวมันสั้นๆแล้วไปเขียน
ใช่พาดหัวพาดหัวไม่ใช่ผิดพลาดนะพาดหัวอืม
แล้ว พาดหัวข้อที่จริงก็คือว่า
อืม
ประการที่หนึ่งเนี่ยศาลจะวินิจฉัยยุบพรรคหรือไม่เนี่ยผมไม่ก้าวล่วงเนาะแต่ผมอะดูตามข้อกฎหมาย
ครับ
ข้อเท็จจริงพยานหลักฐานและคำร้องของผู้ร้องคือคุณธีรยุทธ์ ผู้ร้องขออะไร ผู้ร้องขอให้ศาลสั่งให้นายพิธาผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองหยุดการกระทำตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 19/2564 ซึ่งเคยมีคำวินิจฉัยมาแล้ว
อืมอืม
ว่าห้ามนายอานนท์นำพานางสาวรุ้งนายไม้อะไรพวกนี้นะครับ3 คนและองค์กรเครือข่าย
ครับ
นะครับในการดำเนินการ กระทำใดๆที่ไม่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายอันเป็นการบ่อนเซาะบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพไม่สุจริตเคลื่อนไหวนะครับ ต่างๆนานาเนี่ยนะแล้วก็ มีเจตนาที่จะทำให้เกิดการ ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อ่อนแอแล้วก็โดยยึดหลักว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลัก
ครับ
สำคัญของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับและยังเกี่ยวพันชัดเจนในรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
6 ว่า พระมหากษัตริย์อยู่ในฐานะที่ เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้
ครับ ละเมิดไม่ได้อืมครับ
เพราะฉะนั้นหลักเนี้ยเป็นหลักที่ศาลรัฐธรรมนูญวางไว้
ครับ
ผมวิเคราะห์แบบของผมแล้วกันเนาะเป็นความเห็นส่วนตัวรับผิดชอบในเฉพาะทางวิชาการของตัวเองว่า ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเขียนยังไงยกคำร้อง
ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งจริงๆแล้วถึงจะลงอ่ะก็ยังไม่ได้มีผลเสียเดี๋ยวนี้คือหมายความว่าถ้าลงว่าให้ระงับ
อ่าฮะ
ละเว้นการทำที่ทำไปแล้วมันก็ยังไม่มีบทลงโทษถูกไหมพี่เอ
ปัญหามันอย่างนี้ครับคือเอาความเห็นเราแล้วกันเนาะ
ครับ อือหือ
ศาลอาจจะออกมาได้เยอะกว่านั้นก็ได้เพราะว่า
เข้าใจใช่
ในตอนไต่สวนเนี่ยในตอนไต่สวนของคุณพิธากับพวกเนี่ยเป็นการไต่สวนรายละเอียดมากเลยนะครับ
อืม ครับ ฮะฮะ
แล้วก็ไต่สวนพฤติการมากมากเลย
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ท่านผู้ฟังได้ ลองเห็นภาพแล้วกัน
ครับ
สมมุติว่ากรณีเนี้ยกรณีคล้ายใกล้เคียงกันแล้วกันนะ
ครับ
ศาลตัดสินบางเรื่องไปแล้วในคดีหนึ่ง แล้วบอกว่าเช่น ห้ามบุกรุกเข้าไปในที่ซึ่งตอนนั้นสงสัยกันว่าเป็นที่ป่าสงวนหรือไม่ที่ เข้าได้หรือไม่เนี่ยก็ปรากฏว่าศาลวินิจฉัยแล้วว่าเส้นเนี้ยห้ามเข้าไปละเป็นป่าสงวนห้ามเข้าแล้วนะ
อืม ครับ
ไปเข้าไปเนี่ยผิดกฎหมายเข้าไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผิดหมดละโอเคปรากฏว่าคุณพิธากับพวกเนี่ยก็เข้าไปอีก10 กว่าครั้ง20 กว่าครั้งไปทำนู่นทำนี่อะไรเนี่ยนะครับ
อืม
จะลักของป่าจะอะไรก็ตามเนี่ยบุกเข้าไปปลูกบ้านอะไรก็ตามเนี่ยนะหมายถึงผมสมมตินะ คุณธีรยุทธ์แกก็ไปบอกว่าศาลครับ แต่ผมเนี่ยเห็นว่าคุณพิธากับพวกเนี่ยกำลังทำแบบเนี้ย
อืม
10 กว่าครั้ง20 ครั้งโดยบรรยาย อะไรครับโดยบรรยายสิ่งที่ศาลได้สั่ง
บรรยายความตามไทย อืมอืมอืม
ศาลได้สั่งเลยนะเอาบรรยายศาลที่สั่งก่อนว่าศาลสั่งอะไร
อืมอืม ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมครั้งที่หนึ่งคุณพิธาทำอย่างนี้คุณพรรคก้าวไกลทำอย่างนี้ครั้งที่สองทำอย่างนี้ที่ชลบุรีที่แหลมฉบังกับแบมตะวัน เอาร่างแก้ไข112ให้ดูว่าไปลดสถานะ ลดกฎหมายจากคุ้มครองประมุขเหลือกฎหมายธรรมดา
ครับ
ลดโทษแทบจะไม่มีเหลือเลย คนทำผิดไม่ต้องติดคุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็พูดถึงการให้สัมภาษณ์ CNN BBC และที่ต่างๆ
ครับ
เต็มไปหมดเลยรวมถึงอยู่ในนโยบายพรรค
อืม
ก็บอกกับศาลว่าเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ศาลห้ามไว้ ขอให้ศาลวินิจฉัย
ฮะ
ให้หยุดการกระทำเพราะศาลจะวินิจฉัยหยุดการกระทำถ้าศาลบอกถูก
อืม
มันก็สั่งห้ามไม่ได้ศาลก็ต้องบอกว่าผิดถูกไหม
อืมอืมอืม
ถึงจะห้ามได้
ถึงจะบอกว่าให้หยุดถูกไหมพี่เอ๋อืม
ถ้าบอกถ้าถูกแล้วเนี่ยการแก้ไข112ถูกแล้วเอามึง
ก็ไม่ต้องหยุด
ศาลจะวินิจฉัยหยุดได้ไงเพราะศาลจะไปสั่งให้คนหยุดไม่ได้ถ้าทำถูก
อ่าเข้าใจ ครับ ครับ
เพราะก็ต้องวินิจฉัยว่าผิดพอวินิจฉัยว่าผิดทีเนี้ย
ฮะ
คำในคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่จะเรียงออกมากี่หน้าก็ตามเนี่ย
ครับ
จะมีประเด็นตามที่ผู้ร้องร้อง
อืม
อาจจะออกมา5ประเด็น7ประเด็น3ประเด็นก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะหยิบประเด็นเหล่านี้ ที่ศาลเห็นว่าผิดและศาลสั่งห้ามเนี่ยไปร้องดำเนินการตามพรบพรรคการเมือง
ครับ
ไปร้องดำเนินการต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นศาลหรือปปช.ในการดำเนินคดีกับ ผู้กระทำอันนี้ถือว่าเป็นการเขียน คำร้องที่ค่อนข้างแหลมคมนะความเห็นผมเนี่ยนะผมอ่านครบเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน
อือฮึ ฮะ ครับ
ห้องไต่สวนด้วย
ฮะ
เพราะเป็นการไต่สวนลับเนี่ยนะครับ ก็ ต้องอนุมานนะว่า คำร้องเนี่ย เขียนครบ
ครับ
อ้างข้อกฎหมายครบอ้างข้อเท็จจริงครบอ้างหลักฐานครบและอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ 19/2564 มาเป็นตัวตั้ง ผมก็เลยเห็นคุณชัยธวัฒน์กับคุณพิธาออก ไทยรัฐทีวีในรายการเมื่อวานนะ
ฮะ
แกจ่อยจริงๆนะ
อืม
จริงๆผมดูคลิปเนี่ยสงสารเลยนะแต่ผมเนี่ยความสงสารมันคนละเรื่องเพราะการกระทำมันได้เกิดไปแล้ว
อืม ฮะฮะ
นะครับ
ฮะ
จะมาบอกว่าสัญญาว่าวันหน้าจะไม่ทำหรือไม่อะไรเนี่ยเป็นอีกเรื่องนะ
ครับ
มันก็เหมือนกับคนขโมยของขโมยไปเสร็จแล้วมาสำนึกผิดภายหลังก็ต้องให้ศาลลงโทษก่อนอ่ะถูกไหม
อืมอืมอืม
ส่วนลงโทษแล้วจะ เกรงกลัวความผิดไม่ไปขโมยซ้ำอะไรก็ว่าไปแต่ว่า
ฮะ อ่า
จะไม่รับผิดเลยคงไม่ได้
ครับ อืมซึ่งดังนั้นแล้วคือวันนี้เข้าใจว่าไม่ได้ร้องให้ยุบพรรคถูกไหมพี่เอครับดังนั้นก็ไม่ได้ลงไปถึงการยุบพรรคหรือจริงๆก็จะลงถึงยุบพรรคได้เมื่อกี้ผมเกริ่นตอนผมเกริ่นผมก็วาบขึ้นมาว่านี่ถ้าศาลสั่งยุบพรรคนี่ตกเก้าอี้กันหมดทั้งเมืองไทยเลยนะ <laughs> คือเราก็ไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญ
ก็เป็นไปได้ไม่เป็นไรวันก่อนก็ตกเก้าอี้ไปแล้วไงผมก็ตกไปแล้ว
<laughs> เข้าใจ
แล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออเข้าใจใช่ใช่
เห็นผมเนี่ยผมไม่ใช่หมอดู
อ่า
ผมไม่ใช่ตุลาการที่จะนั่งพิจารณาคดีแต่ผมให้ความเห็นในฐานะ
ครับครับ ครับ
ถ้าเป็น ฟุตบอลก็เป็นแฟนบอล FC แฟนบอล
อื มอืมอืมอืม
ถ้าเป็น แฟนมวยก็วิพากษ์กับเซียนมวยไม่อาจจะไม่ใช่เซียนมวยอาจจะเป็นแค่แฟนมวยก็ได้
<laughs> ใช่ใช่พี่เอสแต่เดี๋ยวถึงยุบพรรคเนี่ยคืออนาคตใหม่เป็นก้าวไกลก็มีมาแล้วส่วนไทยรักไทยเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่พรรคในอดีต20ปีมานี้ดังนั้น
แต่ว่าเนี่ย
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรไปก็มีวิธีทางออกคือเจ้าตัวเขาหมายถึงว่าพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าเขาเตรียมว่าถ้าคำตัดสินมันไม่เป็นคุณเนี่ยเขาก็จะมีทางเดินต่อเข้าไปสร้าง scenario คือฉากทัศน์เอาไว้แล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนกับปรับเขาเรียกอะไรเปลี่ยนหัวบริษัทไปแต่ว่า
ปรับกระบวนทัศน์ไป
มันจะมีอย่างนี้
ครับ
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 หนึ่งก็คือว่า คนในพรรคเนี่ยบางส่วนก็จะย้ายพรรค อย่าลืมนะผมเคยคุยกับคนตอนอยู่อนาคตใหม่นะไม่พูดถึงก้าวไกลนะ
อืม ครับ
หลายคน แล้วที่ย้ายพรรคไปแล้ววันนี้อาจจะไม่ได้กลับเข้ามาเป็นสส
อืม
ก็ตามเนี่ยเพราะกระแสเนี่ยยัง fever คนพรรคนี้อยู่นะ
ครับ
แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยได้พูดให้ผมฟังถึงความอึดอัด
อืมอืม
ในสิ่งที่เขาคาดหวังกับสิ่งที่เขาเห็นจริง
ครับครับ
เช่นเขาคิดว่าเขาอยากมาเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่
อืม
นะครับเขาอยากมาเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเหมือน40กว่าปีที่แล้วของผมในการอยากเห็นประเทศเปลี่ยนเนี่ยแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมุ่งมั่นอยู่เรื่องเดียว
ครับ
ในการล้มสถาบัน
อ๋อ โอ้โหใช้คำนี้เลยเหรอ
เขาใช้คำนี้เลยนะเขาคำนี้กับผมเลยเพราะเขาก็ผมยกตัวอย่างแล้วกันไม่เอ่ยชื่อท่านนะท่านเคยอยู่จังหวัดพ่อเขาเป็นนายทหารชั้นประทวน
โอ้ ฮะ ครับ
อยู่ในสงครามอยู่ในการรบอยู่ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มา เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุยกันเรื่องนี้เขาจะต้องถูกเหมือน คนในพรรคเนี่ยนะ
อืม
กฎพรรครับไม่ได้ว่าเป็นพวกเต่าล้านปี
ฮะ เอ้ย
ต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องล้มไปเขาบอกเอ๊ะความเป็นชาติมันไม่ใช่นะเขา
โอบูลลี่นะเออ
อยู่กับครอบครัวแบบทหารมาแบบนั้นเนี่ย
ฮ่าฮ่าไม่ควรนะอืมอืม
อันนี้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
ฮะ
นะ
ฮะ
หลายคนก็เลยไม่ได้กลับเข้าสู่การเมืองแม้กระทั่งคนหนึ่งนะครับที่เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับก็เคยเล่าให้ผมฟังนะครับ
ครับ อืม
เขาก็เข้ามาสู่พรรค ตอนนั้นเนี่ยเพื่อคิดว่าจะสู้เพื่อ
ชาติพันธุ์อา
ชาติพันธุ์เพื่อให้เขามีสิทธิ์มีเสียง
เท่ออก ครับครับ
เขามาพบผมเนี่ยเรียกว่าท่านประธานเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเขาเห็นว่าผมมาสู้จริงให้กับพวกเขา
อา
เขาก็อยู่ตั้งแต่นู้นนะเป็นร้อยปีตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะอยู่บนเขาอ่ะ
ครับ อืมอืม
ก็ยังไม่ได้ บัตรประชาชนเลยก็มี
สัญชาติอืมอืมเข้าใจอืมอืมอืม
อย่างนี้เป็นต้นแต่เขาก็ผิดหวังว่าเอ๊ะพรรคการเมืองที่เขามาสังกัดเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องนี้จริงจัง
อืมอืม ไม่ได้อืมใช่
ยุ่งแค่เนี่ยแบ่งแยกดินแดน
เออ
อะไรเนี่ยนะ
ฮ่า
ล้มสถาบัน
อืมอืมอืม
กับ 3-4 เรื่องเนี่ยเล่าเสรีอะไรอยู่
เออ
คือไม่ได้ทำในเรื่องที่เป็นสาระเขาก็รู้สึกมากแต่เขาสุดท้ายเขาก็ไม่ได้กลับเข้าสภานะเพราะว่าพรรคเนี่ยก็จะสกรีนคนพวกนี้ที่ไม่ได้เป็น
ของ อืม ครับครับ
อะไรอ่ะเขาตอนนี้เขาสกรีนใหม่สองเรื่องคือหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นสาวกแบบจงรักภักดี
อา ฮะ
สองไม่ได้เป็นกลุ่มแกนที่ออกไปป่วนปลุกระดมนะครับหรือเป็นกองกำลังนะครับสามก็คือไม่เป็นคนรวยลูกเศรษฐี
อืมอืมอืม ครับ ฮะ
ก็ตกหมดไม่ได้เข้ามา
เออเออ
อันนี้ผมบอกเลยนะวิธีคัดคนแบบใหม่เนี่ย
อืม
ผมคิดว่า ผมไม่ได้ก้าวล่วงไปเห็นการอยากเห็นการยุบพรรคเพราะผมเชื่อว่ายุบพรรคเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ก็ระดับหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมนะผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับอาจารย์ป๊อกนะ
ฮะ
ที่บอกว่ายุบแล้วจะยิ่งโต
อ้ออ้อ
ไปดูพลังไปดูอะไรนะไทยรักไทยมาพลังประชาชนและ เพื่อไทยสิ
เออมันหดลง
ตอนที่เป็น
อืม
จากหลายร้อยขึ้นมาเป็น377ตอนนี้เหลือร้อยกว่า
141อืมอืมอืม
เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยไม่เสมอไปนะที่บอกว่ายุบก้าวไกลแล้วจะโตขึ้นเป็น 300ในทฤษฎีนี้
อืมอืม ครับ ใช่ใช่ โอ้ยมันมีใช่มันมีอีกหลายเงื่อนไขเช่นพรรคอื่นๆจะลุกขึ้นมา
ไม่น่าจะใช่
positioning ตัวเองเพื่อจะสู้กับพรรคก้าวไกลเพราะก้าวไกลตอนนี้ก็เป็นพรรคที่ได้เสียงสูงสุดใช่ไหมพี่เอ๋151ดังนั้นพรรคอื่นก็ต้องมองว่าก้าวไกลเป็นคู่แข่งอันนี้เป็นธรรมดานะไม่ได้บอกจงเกลียดจงชังอะไรกันดังนั้นก็ต้องเรียนรู้ที่จะรู้ว่าเขาใช้ยุทธวิธีอะไรในการหาเสียงหรือครองใจประชาชนก็ต้องทำสู้กับเขาอะถ้าไม่สู้ก็ ต้องอยู่อย่างทาสพี่เอ๋
ผมเห็นด้วยนะผมไม่ได้จงเกลียดจงชังคนรุ่นหนุ่มสาวที่อยู่ในพรรคก้าวไกลเลย
อ่าครับครับ
นะ
ครับ
แล้วผมเนี่ยชื่นชมเสียด้วยซ้ำที่เขาลุกขึ้นมานะครับทำหน้าที่แล้วผมก็เคยชี้พวกเขาย้อนดูในสภาไปเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ว่าเอ้ยคุณเนี่ยเป็นแบบพวกนี้ได้ไหมพวกรุ่นโบราณเนี่ยไม่มีอะไรมีแต่วาทกรรมยกรองเท้าขึ้นมา
อืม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 
บนโต๊ะชกต่อยกัน
ครับ
ไม่ได้มีเนื้อหาสาระเนี่ยคุณทำงานหน้าที่
ฮะ
ให้เป็นสมาชิกสภาที่ทรงเกียรติและทำหน้าที่แทนประชาชนด้วยการตรวจสอบไม่ต้องเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยตรวจสอบดีนักแล
ครับ
นะครับผมไม่เคยเป็นรัฐบาลผมเป็นสว
อืม
ผมก็ตรวจสอบหมดอะถูกไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สิ่งที่ผมรังเกียจก็คือคุณไม่ได้ทำหน้าที่จริงต่างหาก
อืมอืมอืม
สิ่งที่ผมรังเกียจคือคุณได้แต่เดินขึ้นแคทวอล์กแต่งตัวเท่
อืม
แล้วก็ประดิษฐ์วาทกรรมแล้วคุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่โดยเฉพาะที่ผมเนี่ยรู้สึกเคืองมากก็คือ การแก้พระราชบัญญัติราชทัณฑ์เรื่องให้ต้องรับโทษ1
ฮะ
ใน 3เพื่อสร้างระยะความปลอดภัยในสังคมไม่สนใจเลย
เออเออ
อย่างนี้เป็นต้นน่ะ
ฮะฮะ
การตรวจสอบเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องนอกเหนือจาก 3-4 เรื่องที่คุณยุ่งอยู่แน่นี้นะคุณจะตรวจสอบแต่กองทัพตรวจสอบแต่พระมหากษัตริย์คุณจะตรวจสอบแต่แค่นี้อย่างอื่นๆที่เป็นเรื่องปัญหาปากท้องประชาชนเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถามหน่อยเถอะเรื่องตรวจสอบทุจริตอ่ะ
ครับ
เอาเรื่องกระทรวงเกษตรที่ สู้กันอยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
<laughs> แก๊งตบทรัพย์กับแก๊งจำนำอะไรเนี่ยนะการโกงข้าวเนี่ยนะ
ฮะ
คุณไหนมีคดีที่ต่อเนื่องจากจำนำข้าวภาค1ภาค2อาจจะมีภาค3อยู่อีกเนี่ยทำไมคุณไม่เห็นตรวจสอบเลย
ฮะ
เอ้านี่ผมตั้งคำถามนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็มีแค่
อืม
วาทกรรมเท่ๆกับการทำงานที่ คนเข้าใจว่าเป็นความหวัง
ฮะ
ผมเนี่ยหมดหวังไปแล้ว
เออ
<laughs> ผมเคยพูดกับพวกเขาเลยว่าเป็นความหวังผมนะ
แหมตอนนี้ ฮะ
ความหวังของคนที่ในรุ่นที่เมื่อหลังปี19เนี่ยนะครับ
เออ
อยากเห็น
ฮะ
คนรุ่นใหม่เข้ามาในสภาเป็นคนรุ่นเน่าๆทั้งหลายเนี่ยแล้วปรากฏว่าคุณไม่เป็นความหวังอ่ะ
ครับ เข้าใจ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะยุบก็หรือไม่ผมไม่ไปแช่งเขาหรอกแต่เป็น
เออ
ไปตาม
ฮะ
กรรมแล้วกันในสิ่งที่คุณทำในบางเรื่อง
นี่ ครับก้าวไกลก็ต้องได้คนอย่างสวสมชายเข้ามาเป็นพวกด้วยนะหมายความว่าถ้าพรรคมันจะใหญ่ขึ้นไปได้เนี่ยต้องโกยเอาคนคือทำตัวให้เห็นว่าตัวเอง มีสิ่งที่เป็นธาตุแท้ของนักการเมืองรุ่นใหม่จริงๆและถ้าได้คนอย่างสวสมชายไปพรรคมันจะใหญ่ขึ้นบ้างคือหมายถึงว่าเป็นตัวแทนของคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะพี่เอเออ
แล้วไปคุณว่าอย่ามายุผมมาอยู่ก้าวไกลเดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นว่า
ไม่เล่นอย่างเงี้ย
ใจผิดไปแทนที่จะไปช่วยนำน้องก็เป็นถูกน้องนำ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพากันไปไหนไม่รู้เอาละผมขอแถมนิดเดียวก่อนจะไปเรื่องอื่นพี่เอผมขอแถมเรื่องอธิบดีข้าวกับพี่ศรีนิดนึงคือวันก่อนพี่เอก็พูดปูไว้นิดนึงว่ามีหินแต่ว่าโอ้ยังครองพื้นที่ข่าวจนถึงวันนี้เลยนะครับเพราะว่าคือขั้นตอนมันออกมาเป็นลูกระนาดคือเมื่อวานเนี่ยความที่คุณณัฐกิจนะครับอธิบดีกรมข้าวก็ออกมาให้สัมภาษณ์โอ้โหพัวพระดุเดือดคือท่านก็บอกว่าท่านทนรำคาญไม่ไหวท่าน รักษาเกียรติของข้าราชการแล้วก็แน่นอนว่าเป็นการล่อซื้อเพื่อจะให้จับตัวได้อะไรก็ตามก็โอ้โหดูเดือดดูดันก็เป็นคลองหน้าหนึ่งไปแล้วพี่เอมีอะไรจะสรุปสั้นๆในคดีนี้ไหม
ผมอย่างนี้ครับผมขอให้หน่วยงานทั้งหลายทำหน้าที่ กรรมาธิการตรวจสอบทุจริตทั้งสสสวให้ติดตามเรื่องนี้เลย
อืม
อย่าเอากรณีแก๊งตบทรัพย์คือผมเห็นด้วยนะจัดการแก๊งตบทรัพย์เนี่ยนะให้ปปงสอบเส้นทางการเงินซึ่งรับรู้มาว่าโอ้โหร่ำรวยมหาศาลเนี่ยนะอันนี้ต้อง
อือฮึ ครับ
เอาเด็ดขาดอย่าให้คนชั่ว
ครับ
มีที่ยืน ในบนเวที แบบนี้นะเพราะว่าทำให้เกิดการสร้างความหวังในการร้องเรียนแต่ไปตบทรัพย์เนี่ยนะแต่สองเนี่ยนะฮะ มันเห็น ข้างล่างภูเขา ที่นะ ผมบอกแล้วกันบางหน่วยราชการนะครับ ค่าตำแหน่งอธิบดีเนี่ย
ครับ
300 กิโล
ครับ
300 กิโลนะ
300 กิโลนี่ก็300ล้านนะอ้อ
แล้ว 300 ล้านอ่ะเขาพูดกับผมมีคนรองอธิบดีที่เขาลาออกไปแล้วมาเล่าให้ฟังว่า
อ่า ครับ ครับอันนี้น้ำหนักนะคุณ
กระทรวงเขาอ่ะในกระทรวงเขานะไม่ได้บอกว่ากรมไหนนะกระทรวงเขาอ่ะนะ
อืมอืม ครับ ครับ
ค่าตำแหน่งกรมใหญ่สุดก็300 ล้านนะครับ
อืม
ก็ดัชนีประเทศไทยจาก101ตกมา108แล้วอ่ะเดี๋ยวจะลูดตะลาไปแตง
อ่าใช่ใช่อ่าใช่ใช่ ใช่คุณผู้ฟัง
แกมเบียประเทศทันซาเนียไปแล้ว
ครับ อ่ะ
นะ
ดัชนีทุจริตนะอันนี้ผมเห็นอยู่ที่หนึ่งที่ได้ที่หนึ่งเหมือนคะแนนสูงสุดเกิน90% 90เต็มร้อยเนี่ยคือเดนมาร์กแล้วก็ประเทศในสแกนแต่ว่าไทยเนี่ยตกอันดับลงมาอยู่ที่อันดับ108อืมใช่ครับพี่เอ๋
ครับ และคดีนี้เอากลับมาคดีนี้นะ
อืม ครับ
คดีนี้เนี่ย ถ้าผมพูดนะผีเน่ากับลงกุ
อืม
เมื่อวานผมสอบถามสวที่รู้เรื่องพวกนี้ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรู้เรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามทุจริต
ครับ
ไม่ว่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับข้าวไม่ว่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับขบวนการโกงบ้านโกงเมืองในอดีตมาหลายคนหลายวง
ครับ
เขาบอกว่าทั้งคู่
อืม
แต่กำลัง เราเขาเล่า background แต่ผมเล่าออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวก็จะมาฟ้องหมิ่นประมาทกันอีก
ฮะเข้าใจเข้าใจอืมอืม
นะแต่ว่าสวก็ได้ติดตามเรื่องนี้ ค่อยๆติดตามแล้วก็กำลังยังไม่ได้เป็นรูปกรรมาธิการนะ
อืมอืม
ก็ได้สื่อสารกันว่าเรื่องนี้ความเป็นมาเป็นอย่างไรก็มีอดีตข้าราชการอดีต นักที่อยู่ในแวดวงการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา และมันโยงใยหลายเรื่องซึ่งผมยังไม่พูดว่าเรื่องโยงใยการเมืองนะ
อืม
อันนั้นเรื่องหนึ่งนะไอ้เรื่องเตะตัดขาการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่สองแต่เรื่องทุจริตเนี่ย ผมสนับสนุนให้ปปงปปทเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรวจหมดนะไม่ใช่ตรวจเฉพาะในสีนะตรวจหมดเลยปปงปปช ตรวจทั้งระบบ ทั้งกรมทั้งกระทรวง มันมีอะไรผิดปกติเยอะเช่น
อืม
ธุรกิจอะไรรวยขนาดนั้น
อืม
ผมบอกให้เลยว่าอะไรรวยขนาดนั้นใช้เงินสดเนี่ยมันไม่มีหรอกใน
อืมอืมฮะ
600 700 800 ล้านพันล้านเนี่ยมันมาจากอะไรนะ
อืมอืม
การออกมาตอบโต้เนี่ยเราอย่าดูแค่ เฮ้ยโอ้โหแม่มั่นใจมากอะไรมากเรื่องเนี้ย ผีกับลงผีเน่ากับลงผุ
เออเออ
แต่เราเนี่ยในฐานะคนทำสื่อ
ฮะ
เราในฐานะที่ทำหน้าที่ตรวจสอบนะ
ครับ
ที่ฝากไปยังก้าวไกลทำหน้าที่ตรงนี้หน่อยมัวแต่วุ่นวายเรื่องไอ้สด43ปลอมของจีรัตน์ใช่ไหม
เออเออเออไอ
คืออันนี้ตอบไม่ได้หรอกผมบอกให้เลยว่ายังไงก็เจ๊งเพราะอะไร เพราะเดิมเขาไม่ได้ชื่อนี้เมื่อปี 55ที่
ใช่เขาเปลี่ยนชื่อใช่ใช่เขามีเปลี่ยนชื่อพี่เอ๋ใช่
ไม่เขาเดิมเขาชื่อทองนารินหรืออะไรนารินทร์เลยนะ
เออ เออ
ชื่อนั้นเนี่ยมันอยู่ในเอกสารต้นขั้วที่ในฐานะเราเคยทำ กับกรมรดมาเนี่ย
ครับ
มันยังอยู่เลยอ่ะ
มันยังอยู่แปลว่าเขาไม่ได้รับใบนั้นออกมานะพี่เอ๋นี่คือทางทหารเขาแถลงว่า
ไม่ได้รับ แล้วปีที่เอามาแสดงแต่ผมไป
เออไอใบต้นขั้วยังอยู่ฮะ
โคลสอัพดูแล้วเนี่ยใบที่เอามาแสดงอ่ะ
ครับ
มันชื่อจิรัตน์
อืม
ซึ่งในเวลานั้นเขายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
เออ
ตายเลยอย่างนี้คือฆ่าตัวตายอยู่แล้ว
เออ
ชื่อมันชื่อ
ฮะ
คือหลักฐานเนี่ยไม่รู้ปลอมตรงไหนแล้วกันเอามีคนปลอมอันนึงละอย่าง
เอ้ยตาย
เนี่ย แต่เดี๋ยวเขาเปิดต้นขั้วจริงมาก็จบละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือ เออคือ
ต้องยอมรับว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรมแน่นอน
ใช่พี่เอคือผิดจริยธรรมเนี่ยแน่นอนว่าถ้าหนีทหารเนี่ยมันผิดอยู่แล้วนะจริยธรรมนะเพราะคนไทยทุกคนต้องเป็นทหารชายไทยแต่ว่าถ้าปลอมเอกสารนี่มันเรื่องไปกันอีกนะ
ก็เอาไปอีกคดีหนึ่ง
ไปอีกนะเออแต่เจ้าตัวยืนยันนะครับคุณผู้ฟังเจ้าตัวยืนยันว่าเขาไม่ได้ปลอมอืม
นะ แล้วก็เรื่องนี้ อยู่ใน70คดี
อืมอืม
ที่กกต.ไม่ชี้ไง
ฮ่า
อยู่ใน70นี้เพิ่งชี้ไป1ใบแดงที่เขต8นครศรี
อืมอืม
ถ้ากกต.ไม่ลืมหน้าที่ไม่ ขี้ลืมเนาะ
ครับ
ผมว่าเร่งชี้นะครับ อีก69คดีเนี่ยซึ่งรวมคดีนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันก็จะทำให้สังคมดีขึ้นวันนี้ตัวเลขดัชนีมันออกมาที่108เนี่ยก็เพราะว่าทุกคนไม่ทำหน้าที่
อืม
ทุกคนลืมพระราชบัญญัติในหลวงรัชกาลที่9แล้วขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดของแต่ละคนน่ะ
อืมฮึอืมฮึ
ทุกคนไม่ทำหน้าที่ทุกคนก็ปล่อยปละละเลยหมด
อืมอืมอืม
นะกกต.ก็ไม่ทำหน้าที่ขี้ลืมซะ
อืม
ไม่ยอม ดำเนินใบแดงส่งศาลนะก็เลยเกิดเรื่องขึ้นนะถ้าทำนะ70อันคดีเนี่ยนะ
อืมอืม ฮะ
แหล่งข่าวผมเนี่ยนะในชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันยันข้อมูลตรงกันหมดอะว่ามันผิดเกือบทั้งหมดอะ
อืม
แล้วปล่อยสภาผ่านมาได้ยังไงวันนี้
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
รับรองมาได้ยังไงแล้วมาสอยที่หลังความจริงรับรองไม่ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
นี่ยังไม่รู้อีกนะวันหน้าเนี่ยพอสรรหาสวเนี่ยนะซึ่งจะโกงโกลาหลเลยนะจะมีขบวนการจัดฮั้วยิ่งกว่าไอ้ ที่เกิดขึ้นในกระทรวง บางกระทรวงตอนนี้อีกนะ
ครับ
ไอ้นั่นผีเน่ากับหมาเน่าเลยนะ ไอ้เนี่ยกกต.ก็จะรับรองออกมาอีก 100% หนึ่งคนอยากจะรำคาญนายสมชายแล้วก็เกิดให้พ้นไปนะ
อ่า
บ้านเมืองจะนำไปสู่ความโทษนะครับเรือหายเลยนะ
ฮะ มา ฮะฮะ
เพราะอะไรเพราะมันจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเสียง1
อืม
ใน 3ของสวจะนำไปสู่การครอบงำของพรรคการเมืองแน่นอนเพราะเขาได้มีการประสานทีมเตรียมคนสำหรับการลงเลือกตั้งมีคนมาถามผมเยอะมาก
อืม ฮะ
แล้วตอนนี้ดุษฎีนิพนธ์ของผมเนี่ยนะที่ธรรมศาสตร์นะ
ครับ
ว่า คนเข้าไปอ่านเกือบ500นะ
เออ
จากเดิมไม่มีคนอ่านละคิดดูนี่
ปกติก็แหมเขาไม่ได้อ่านง่ายนะดุษฎีนิพนธ์เนี่ย
ปริญญาเอกมันอ่านยาก
ใช่
คนเข้าไปอ่านเกือบ500เลยโฆษณาหน่อยโอ้เข้าไปสามารถเข้าแลบไอ้ library อิเล็กทรอนิกส์ได้นะ
เออเออ
ปรากฏว่ามีคนหลายคนมาถามผมแล้วจะลงสวผมสนับสนุนหมดทุกคนนะครับให้ลงสวเลยนะ
ฮะ อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ผมก็บอกว่าเอ้าแล้วถามทำไงผมบอกถามทำไงไม่ทราบแต่ที่ผมทราบเขาทำคือเขาเตรียมคนไปเลือกเขา
อืมอืม
เขาไม่ได้เตรียมคนไปเป็นสวเขาเตรียมคนไปจับหัวเลือกสว
ฮะ
แล้วควายง่ายไหมง่ายมาก โกงได้ไหมง่ายมาก
โอ้
ที่เขาโกงไอ้ตักหวยสมัยกรมบางกรวยสมัยนั้นอ่ะ311อ่ะ
ฮะฮะ
คือทั้งคนทั้งห้องในการจับสลากจับยังไงก็ตามเนี่ยเขาจะส่งใบฉลากมาให้คนไอ้ตักหวยปิงปองคนนั้น
เออ ฮะ
นะครับไอ้คนหวยปิงปองคนนั้นเนี่ยเล่าเรื่องเก่าเพราะว่ารู้รายละเอียดเนื่องจากว่าเคยเห็น พฤติกรรมเรื่องนี้แล้วสอบเองเนี่ย
อืมอืม
มันจะเอาตาดูไอ้ลูกปิงปองที่มีสีสะท้อนแสงซึ่งเขาใส่สารฟอสฟอรัสไว้เคลือบไว้แล้วก็ตักเพราะ
อ่าอ่าอ่า ฮะ ครับ
ไอ้คนที่เข้าไปในห้องนั้นเนี่ยมันถูกส่งเบอร์
ฮะ ฮะ
ไปเรื่อยๆจับฉลากไปที่ให้คุณว่าให้ได้แล้วคุณว่าเข้าไปตักเนี่ยพูดง่ายๆเพราะ
อ่า เข้าใจ
การจัดหัวเลือกตั้งเลือกสวคราวหน้าเนี่ยจะเป็นระบบนี้และบล็อกกันง่ายมากหัวกันตั้งแต่อำเภอสู้กัน
โอ้
จังหวัดสู้กัน
ฮะฮะ
แล้วมาจังมาประเทศแล้วก็หัวกันสุดท้ายเราจะได้200สว ที่ under พรรคการเมือง
เออ
100%
ฮะแล้วมันจะกลับไปเป็น
หนักกว่าสวเลือกตั้งอีก
เออมันจะกลับไปเป็นสภาผัวเมียอะไรอีกไหมพี่เอ๋ไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
สภาลูกน้อง
แต่ <laughs> จะเป็นสภาหัวอย่างเงี้ย
สภาลูกจ้าง
เอออ๋อโอ้อ่าเข้าใจโอ้ยเออแล้วมันจะยังไงเนาะ
มันก็เหมือนมันยังไงมันก็ย้อนกลับไปเหมือนเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอืม
ที่วังวนวงจรอุบาททางการเมืองมันย้อนกลับมาครับ
อืมอืมอืม
วันนี้ลองดูดิกระบวนการยุติธรรมไม่เป็นที่พึ่ง เรื่องชั้น14นักโทษเทวดาเรื่องสื่อที่ถูกปิดกั้น
อืม
ผมเนี่ยนะบก.บริหารโทรทัศน์ใหญ่มาเล่าผมฟังเลยว่า
ครับ
เขาสั่งห้ามออกข่าวอะไรบ้างออกข่าวห้ามออกข่าวชั้น14ห้ามออกแม้กระทั่งชื่อคน ผมเนี่ยถูกเป็นที่หมายหัว การเคลื่อนไหวคปท.ห้ามออกอากาศ
อืม ฮ่าฮ่า
นะสั่งการไปสถานีโทรทัศน์ของรัฐหลายแห่งแม้กระทั่งเอกชนนะครับสื่อสิ่งพิมพ์
อืม
ยักษ์ใหญ่บางแห่งห้ามออกข่าว
ฮะ
นะครับ
ฮะ
เป็นต้นนี่คือความที่ประเทศกำลังถอยหลังอันที่สองคือเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเต็มแผ่นดิน
อืมอืม
นะครับ
อืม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 
ดัชนีทุจริตที่ออกมาอันดับ108ชี้ชัดว่า ทั้งหมดถอยกลับมาปิดกั้นสื่อทุจริตคอร์รัปชันนะ
อืม
แล้วคนบางกลุ่มก็ยังมีความคิด อันตรายต่อ ความมั่นคงของประเทศ
อ่าเอาครับ
เพราะ สุดท้ายเนี่ยมันจะกลับมาสู่วังวนเดิม
ฮะ
นะครับที่20 ปีที่แล้วที่ พวกเราต่อสู้แล้วในที่สุดเราแก้ไขปัญหามาได้ระดับหนึ่ง
ฮะ
มันแค่ถูกฟรีซไว้และวันนี้ ปัญหาเหล่านั้นกำลังกลับมา
อ่ะเราจะค่อยๆจะไปถึงไหนเข้าใจพี่เอ
ผมยังไม่มีบทสรุปว่ามันจะจบอย่างไรก็พยายาม ให้กำลังใจในหาทางคลี่คลายแก้ไขก่อน
อ่ะ
ที่จะเกิดปัญหาตรขจอย่างที่ว่า
เจาะรูเล็กๆไว้สำหรับ ตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเจาะไว้รูหนึ่งรูเล็กๆให้เราได้พูดเบาๆจะได้นะจะได้ <laughs> สามัคคีอยู่ด้วยกันได้
ถ้า
ดีๆใช่ใช่เจาะเบาๆแจ๋งกว่าเจ๋งกว่าไปไหว้พระกันไปไหว้พระกันโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีวันนี้ลุ้นไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
รายการนี้ยังออกอากาศได้ก็ถือว่าใช้ได้ ขอบคุณ สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand